สรุปหนังสือชีวิตสุขล้นของคนไม่สมบูรณ์แบบ โดยเบรเน่ บราวน์ สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน คุณเคยรู้สึกไหมว่าต้องพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นเสมอ ต้องซ่อนความไม่มั่นใจไว้ข้างใน และรู้สึกผิดทุกครั้งที่ทำพลาด แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เบรเน่ บราวน์นักวิจัยด้านความเปราะบาง ความกล้าหาญ และความละอาย เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้น เพื่อส่งสารที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตมนุษย์ว่า เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ จึงจะคู่ควรกับความรัก ความสุข และคุณค่า เบรเน่ บราวน์อธิบายว่า ความทุกข์ของคนจำนวนมากไม่ได้มาจากความผิดพลาด แต่มาจากความละอายที่ฝังลึกในใจ ว่าเรายังไม่ดีพอ เราปกปิดความไม่มั่นใจ และระวังหน้ากากเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ แต่แท้จริงแล้วเมื่อเรายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองอย่างแท้จริง เราจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ มีความสุข และกล้ารักตัวเองในแบบที่เราเป็น หลักการสามข้อของการใช้ชีวิตอย่างเต็มหัวใจ เบรเน่ บราวน์เรียกการใช้ชีวิตแบบนี้ว่า การใช้ชีวิตอย่างเต็มหัวใจ ซึ่งมีพื้นฐานอยู่บนสามสิ่งต่อไปนี้ หนึ่ง ความกล้าที่จะไม่สมบูรณ์แบบ กล้าที่จะพูดว่า ฉันไม่รู้ กล้าที่จะบอกว่า ฉันกลัวและกล้าที่จะเปิดเผย ความเปราะบางของตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด สอง ความเห็นอกเห็นใจตนเอง หยุดพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่คุณไม่กล้าพูดกับคนอื่น แทนที่จะด่าว่าตัวเองเมื่อทำผิด ให้ลองพูดกับตัวเองเหมือนคุณพูดกับเพื่อนที่คุณรัก ด้วยความเมตตาและเข้าใจ สาม การยอมรับว่าฉันมีคุณค่าอยู่แล้ว เราไม่ต้องทำให้ได้ก่อน ถึงจะสมควรได้รับความรักหรือความสุข ความรัก ความสุข และการยอมรับไม่ใช่รางวัลสำหรับคนที่สมบูรณ์ แต่มันคือสิ่งที่เราทุกคนมีสิทธิ์ได้รับตั้งแต่เกิด หลักปฏิบัติของผู้ใช้ชีวิตอย่างเต็มหัวใจ หนึ่ง ปล่อยความสมบูรณ์แบบแล้วเลือกความจริงใจ เพราะการพยายามดูดีตลอดเวลา คือกำแพงกั้นการเชื่อมต่อที่แท้จริงกับคนอื่น สอง ปล่อยการเปรียบเทียบ และเลือกการเปล่งประกายในแบบของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใคร คุณแค่ต้องเป็นตัวเองให้เต็มที่ที่สุด สาม ปล่อยความเหน็ดเหนื่อยจากการต้องควบคุมทุกอย่าง และเลือกความสงบจากภายใน บางสิ่งในชีวิตไม่ต้องผลักดัน แต่ต้องยอมให้เป็นไป สี่ ปล่อยความลังเล แล้วเลือกความคิดสร้างสรรค์ การแสดงออกไม่ใช่แค่เรื่องศิลปะ แต่คือการปล่อยพลังในใจออกมาอย่างอิสระ ไม่ต้องสมบูรณ์ไม่ต้องถูกใจใคร ห้า ปล่อยเสียงในหัวที่บอกว่าฉันไม่คู่ควร แล้วเลือกความกตัญญู ความสุขเริ่มจากการขอบคุณสิ่งที่มี ไม่ใช่การรอให้ชีวิตสมบูรณ์ก่อนค่อยรู้สึกดี บทสรุปหนังสือชีวิตสุขล้นของคนไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่คู่มือพัฒนาตัวเองเพื่อให้ดีขึ้น แต่คือการชวนเรากลับมายอมรับตัวเอง โดยไม่ต้องวิ่งหนีความไม่สมบูรณ์ เพราะเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีพร้อม เราแค่ต้องกล้าเปิดใจและรักตัวเองแบบที่เป็นอยู่ ชีวิตที่สุขล้นไม่ได้เกิดจากการชนะทุกอย่าง แต่มาจากการยอมรับว่า ฉันดีพอแล้ว ตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ